ของเราตัวเดียวเอาแบบทำลายสถิติไปเลย
เอาสัก
เดี๋ยวรู้กัน
เอา10 กว่าโลเลย
10 กว่าโลเลย
งั้นน่าจะเป็นปลาบึกแล้วล่ะ
<laughs>
อาชัย
เอาละครับ นี่โชว์ นี่โอ้โหตัวนี้ไม่เล็กครับ ไม่เล็กครับ เอาแล้ว ไม่เล็กเหมือนคนตกครับ <laughs> เอาโอ้โห วันนี้จะมาเอากี่โลครับ
เอาประมาณ50 กว่าโลครับ
50 กว่าโลครับโอ้โห โอ้โหครับ
ใส่
เอ๊ะ
<laughs>
ทำนองถูกต้อง
เจ้าของบ่อพายกระมัง เลยยางเลยยางเลยยาง
มี8 โลค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เมนูวันนี้ที่แอนคิดไว้นะคะ ก็จะเป็นฉู่ฉี่พริกแกงใต้ปลากระพง แล้วก็กุ้ง ผัดกะปิสตอค่ะ
ปลาสดไหม
ไม่สดและตายแล้ว
ส่วนตอนนี้ต้องลงมากินในบ่อแล้วครับ
<laughs>
สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็กลับมาพบกับแอนสาวใต้นะคะ วันนี้แอนพาเพื่อนๆนะคะ มาอยู่ที่ฟาร์มธนกรค่ะ EP 2 วันนี้เนี่ยเราจะไปล่าปลากระพงค่ะ สถิติที่พี่สถิตนะคะ บอกไว้เราก็คือ 9.6 กิโลกรัมนะคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะว่าทีมงานสาวใต้เนี่ย จะมาล่าปลากระพงทำลายสถิติที่พี่สถิตได้บอกไว้หรือเปล่านะคะ ต้องตามกันไปค่ะนี่ วันนี้ทีมงานเราพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็พี่สถิตก็รอเราอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเลยกัน
มาขึ้นมาเดี๋ยวพาวน
เดี๋ยวไป ยังไง
อ่ะ
ปอดตัว
อ่ะ
นี่มันเปิดประทุนรุ่นเดียวกับพ่อแอนที่พาไปช
ตรงกลาง
<laughs>
มสวนทุเรียนเลยนะคะ รุ่นเดียวกันเลยค่ะ ของเราตัวเดียวเอาแบบทำลายสถิติไปเลย
เอาสัก
เดี๋ยวรู้กัน
เอา10 กว่าโลเลย
10 กว่าโลเลย
งั้นน่าจะเป็นปลาบึกแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs>
เนี่ยบรรยากาศรอบๆบ่อนะคะ มีลมพัดตลอดค่ะสบาย
อืม
เหมือนได้มาพักผ่อน
อันนี้เลี้ยงไว้ดูเล่น
ครับ
เลี้ยงนกอะค่ะ
<laughs>
<laughs>
ครับวันนี้เราไม่ใช่แค่มาตกอย่างเดียว
เมนูใต้ๆเรา วันนี้สาวใต้จะมาทำเมนูใต้
เรามาดึงปลาใหญ่เสร็จแล้วเราก็จะ มา
ทำเมนูใต้ๆ
ครับ
ทานกันที่นี่เลยค่ะ เพื่อนๆทีมงานสาวใต้อีกคนนึงค่ะน้าชัยนะคะน้าชัยนี่ก็เป็นเซียนตกปลาใหญ่เลยใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันค่ะ
ชอบชอบ
ไปค่ะไป10 โลต้องมา
เอาละครับเดี๋ยวน้าชัยเจอน้าดุล
นั่นดึงอย่าได้ปลาซิวนะ
น้ำวาดหลบมาหน่อยเดี๋ยวหูติดไปด้วย
ไม่ได้เอามาอีกคัน
เลยได้เกี่ยว
นั่นไงเอาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วครับน้าชัย น้าชัยดึงแล้ว
น้าชัยถอยหลังมานิดน้าชัยถอย
แล้วใจตัวโกงแล้วนะครับ สวิงพร้อมสวิงพร้อม
เอาเข้าไปแล้ว
เข้าครับ พอดีเข้านู่นครับ ต้องเอามันออกมาก่อน
เข้าประจำ
<laughs> อ่ะครับ ยังไม่ใหญ่ครับ
อ่า
ยังไม่ใหญ่ครับอันนี้เราปล่อย
บอกแล้วค่ะไม่อ้วนเราไม่ขายนะคะปล่อยกลับค่ะ
น้าชัยย้ายหมายครับน้าชัยย้ายหมาย เอาละครับน้าชัยติดแล้ว โห น้าชัยน้าชัย โอ้โห โอ้โห กัด ดูนะ โอ้โห
ได้ใหญ่เนี่ย
เราใต้
หัวมันอยู่นี่อ่ะ
เราใต้ตักได้ปะไม่ใช่ลงไปในน้ำนะ
อ้าวนี่ตัว
วางนี้เลย
นี้พี่สถิตว่าไงคะ
เล็กอยู่
เล็กอยู่ค่ะ ไหม
น้าชัยน้าชัยเลือกไซส์หน่อยน้าชัย
Okay.
จะอยากลองดูไหม
ไม่เป็นไรเนี่ย เอาเลยพี่ชัย เอาละครับ ปลาวัยรุ่นครับ
ล่าได้
<laughs> โอ้โหครับ ปลาวัยรุ่นครับดึง กัดมันครับกัด ดึงมัน
ไปลองดูไหม
ลองดูไหมมาเร็ว
เอาเลยเอาเลย
เอาดิลองดู ไม่เคยอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอา
ไม่ได้แล้วนี่ไง
นี่ตัวที่ 3นะครับ
อันนี้เล็กเล็กกว่า
ยังเล็กอยู่
มัน เอาตีที่ให้มันใส่ มาวะ นี่มาแล้วค่ะน้าดุล มาแล้วนะคะของพี่ดุล โอ้โห ดูแล้วตัวใหญ่ไหมพี่ดุล มาด้านข้างอะ ระวังไปถักเลย มาแล้วมาแล้วค่อยๆมา เดินมาด้วยดีขยับ เอาละค่ะตัวนี้ ไป ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ค่ะ โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่ โอ้โห
ว้าว
ไปชั่งเลย
ใหญ่อยู่
ตัวนี้ใหญ่อยู่ค่ะมาแล้ว น้าดุลกับน้าชัยไป มาลุ้นกันเลยค่ะ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ไปลุ้นกันเลยดีกว่าชัวร์
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ7 โล
7 โลโอเค
ได้แล้วค่ะ
7 โล 2 7 โล 1
7 โล 7 โล 7 โล 1 ขีดนี่ค่ะ ไซส์7 กิโลค่ะ
เราได้วัตถุดิบแล้ว
โอเค
ยกไม่ไหว
เหรอ
อ่ะเอากัน
นี่ นี
นี่นะครับ
่
ไม่อ้วนเราไม่ขายนะครับ
นี่ของจริงค่ะ
รีบถ่ายเร็วเพราะมันไม่บาง
เท่ๆหน่อย อาชัยอะไรเจ๊ง
เอาละครับ นี่โชว์
พี่น้อง
นี่โอ้โหตัวนี้ไม่เล็กครับ ไม่เล็กครับ เอาแล้ว
ไม่เล็กเหมือนคนตกใช่ไหม
ไม่เล็กเหมือนคนตกครับ
ไม่เล็กเหมือนคนตกนะครับ
<laughs> เอาโอ้โห
ไม่ต้องใหญ่กว่าคนตกแน่นอน เอาละครับมาแล้ว
<laughs> เอาละครับ โอ้โหโชว์ขนาดนี้เลย นับจะอยากดึงปลาใหญ่เข้ามาที่นี่ครับเอาน้ำมาหน่อยเร็วมันเร็วเร็ว โอ้ยใหญ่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 
นี่ มันสู้เหรอ
สู้ดิเอาสาวใต้สาวใต้สาวใต้ทำงานหน่อยสาวใต้ สาวใต้ลงไปไม่ได้ลงได้ไหมเนี่ย
มันไปอยู่พงหญ้าติดหญ้าไว้เอง มันติดหญ้า
เอาน้าชัยบอกว่าทำเอง
ต้องติดหญ้าเปิดเลยทั้งนั้นน่ะ
ตกเองทำเอง เอาละครับแล้วเรามาดูว่าตัวนี้ กี่กิโล โอ้โห
โห
ไม่น้อยครับท่าน เอาครับตอนนี้น้าชัยจะมาดูครับ
แม่ค้ารอชั่งแล้วชั่งกิโลละ จะได้กี่กิโลนะคะ
จะได้กี่ขีดครับ อ๋อตัวนี้
เท่าไหร่พี่ดุล
อยู่ 6 โล
โอ้ย
อยู่ประมาณ6 โล
ตัวนี้แหละ
ได้กลับบ้านแล้ว1 ตัว พี่เขามาตกปลาครับ วันนี้จะมาเอากี่โลครับ
เอาประมาณ50 กว่าโลครับ
50 กว่าโลครับโอ้โห นู่นครับนู่นก็ติดเหมือนกัน
พี่ gripper มา
เอาโอ้โหนี่ตัวไหนกันแน่นี่ เอาครับเผลอแป๊บเดียวครับน้าชัย เอาขึ้นมาแล้ว โอ้ น่าจะประมาณ6 โลครับแป๊บเดียวน้าชัยได้แล้วเอาตัวนี้เลยใช่ไหมครับ โอ้ตัวนี้มี8ครับ ที่นี่เขาปลาเขา บอกว่าเป็นปลาหลังสีทอง นี่ไซส์ครับ7 โลอ่ะ โอ้โหครับ
น้ำแข็งใส่ไหม
ต้องใช้ลากครับ <laughs> ต้องใช้ลากเขาเลย นี่ครับ หลังสีทองเลย ที่มาของคำว่า อันนี้ครับนี่น้องธนกร
เป๊ะ ทำนองถูกต้อง
เข้าไป เข้าไหมครับ
ที่เลยเอาให้ใบรหัสหักเลยเจ้าของบ่อเองไม่ต้องกลัว เจ้าของพื้นที่เราอย่าไปกลัว
เดือดร้อนหน่อยซิลแล้วเดี๋ยว
หน่วยซิลครับเอาครับหน่วยซิลรอบที่2แล้ววันนี้ ลงน้ำ <laughs> เมื่อเช้าไปแล้วรอบหนึ่งครับติดนี่แหละ แกลงไปปวดเลย
ไม่ช่วงนี้อากาศมันร้อนแกก็อยากเล่นน้ำมั้งเนี่ย
<laughs> อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
หน่วยซิลครับ
โอ้โห
พอดีเรือยางหน่วยอื่นเขายืมไป เหลือแต่กำมังก็เลยต้องเอา
เอาละครับปฏิบัติการ อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ไหน หน่วยลาดตระเวนเอาไว้พายหน่อยครับ
โอ้โหมีหลายหน่วยเลย
หลายหน่วยจริงเลย
มันลึกเหรอครับลึกไหม แต่ไม่อยากเปียก
เอาไม้รอบตัวนี้มา
<laughs>
จบ
เอาครับ
พายกระมัง
พายกระมังครับ เจ้าของบ่อพายกระมังครับ
เรือยาง
เลยยางอ๋อเลยยางเลยยาง
ให้เกียรติหน่วยซิลหน่อยด้วย
โอ้โห ไปถึงปุ๊บลงน้ำ <laughs> เปิดเครื่องตีน้ำเลยไหมครับ <laughs> หลุดแล้วครับ หน่วยซิลลืมไม้หรือเปล่าครับหน่วยซิลลืมไม้เปล่า งานเข้าแล้วเจอลมแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้น่าใช้ว่ากี่โลครับ8ใช่ไหมครับ ว้าว <laughs> นี่เราจะเทียบกันอะไรดีอ่ะ เทียบกับฟาร์ม
ยกมาลูกมา อ่ะมาสองคนหนึ่ง
อ่ะ
อย่าอายปูนะดิพี่เขาช่องดังนะ
สอง
หนึ่งสอง
มี8 โลค่ะ
นี่เขาไม่ใช้ยกปลานะเขาใช้ลาก
แอนมาช่วยเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมา เดี๋ยวลากไปก็ได้ค่ะมา
ครับ โอ้โห สาวใต้ทำงานหน่อยสาวใต้ทำงานหน่อย
โอ้
<laughs> ใต้ทำงานหน่อย นี่ช่างเหรอช่างเดี๋ยวเขาจะช่าง
เอาให้ทายกิโล
เอาดูดิอ่ะ เอาให้ทายกิโลก่อนให้ทายกิโลก่อนยังไม่ดู
แอนทายกิโล
แอนว่า
ถ้าทายถูกให้คีบ
8 โล 8.3 8 โล 3 ขีด 8 โล
ผม
ทายผิดได้
8 โล
น่าจะ9
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเกือบ
อุ้ย 8อุ้ย
นิดเดียวโอ้ย
8.2
โอ้โห 8.2 ครับ
อุ้ยขีดเดียวถูกโอ้โหเก่งมาก
อือหื อ
เอ๊ะทำไมเก่งขนาดนี้เนี่ย
ของหนู8นะ อันนี้ 8.3 ซื้อของในตลาดบ่อย
นะ
เก่งกว่าไกลด้วย
อืม เอาละครับ
ต้องวัดได้อย่างเงี้ยนะ ยี่ป่ะ วันนี้ไม่เป็นดาราหรือเปล่าวะ ปลาเนี่ย
โอ้โห
ถุยโดนถุยโอ้โห เหนื่อยอีกเหนื่อยอีก
เอาครับ แอนสาวใต้ทำอะไรอยู่
โอ้วันนี้พิเศษนิดนึงค่ะที่ฟาร์มพี่สถิตนะคะ วันนี้เรานัดกับพี่เขาจะทำเมนูใต้ทานกันค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียม นี่ค่ะปอกกุ้งค่ะ ไซส์โตๆเลยนี่
อืม
แล้วก็ ปลาที่เราตกได้ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ค่ะ พี่สถิตเขา
เอาไปทำอยู่
กำลังไปทำแบบสดๆเลยค่ะ รับรองว่าเอามาทำเมนูนี้อร่อยแน่ๆค่ะ
อ๋อ
เมนูวันนี้ที่แอนคิดไว้นะคะ ก็จะเป็นฉู่ฉี่พริกแกงใต้ปลากระพง แล้วก็กุ้ง ผัดกะปิสตอค่ะ เอาแบบแซ่บๆแบบรอยจังหู้เลยค่ะ วันนี้นี่ทีมงานของเราอีกคนก็คือพี่วาสนานั่นเอง
มี เอาครับอันนี้
พี่วาสนานี่ทำกับข้าวอร่อยมากๆขอบอกเดี๋ยวขอเตรียมวัตถุดิบแป๊บนึงนะ
แม่ครัวมืออาชีพมา
จัดไป เนี่ย เมนูวันนี้ ร้อยแน่นอนค่ะ บอกเลย สาวใต้ confirm ค่ะนี่ก็เป็นปลาที่เราตกได้สักครู่นี้ค่ะ7 กิโลนี่ค่ะแล่มาแล้ว
นี่ครับเขาแล่มา
ค่าแล่เขาก็จะคิดตัวละ30 บาทเองค่ะเพื่อนๆดีกว่าเราไปแล่เองนะคะ บางทีเราแล่เองเราอุปกรณ์ไม่พร้อมค่ะเพราะปลาตัวใหญ่มากๆนะคะ นี่เขาก็แล่ให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ พร้อมไป ปรุงพร้อมไปทำอาหารได้เลยค่ะ
แล้วก็แบบซีลมาให้เรียบร้อยเลย
นี่สะดวกมากๆซีลให้อย่างดีค่ะ
สูญญากาศด้วยเนี่ย
ใครที่แบบว่า ยังทำทานไม่หมดก็เอาไปแช่ฟรีซไว้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวแอนจะมาทำเมนูนี้ค่ะ เมนูทางใต้บ้านเราเองค่ะเพื่อนๆ กุ้งผัด กะปิสตอค่ะ เครื่องกะปิเนี่ยก็มีกระเทียมพริกขี้หนู กะปิแล้วก็หอมแดงซอยนะคะนี่ค่ะแล้วก็กุ้งตัวโตๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ
ครับ
กลิ่นหอมยัง
หอมมากครับ
สูตรของแอนก็คือใส่น้ำตาลปี๊บก่อนนะ ปรุงไปก่อนเลย
Okay.
ใส่กุ้งตัวโตลงไปเลยค่ะ
กุ้งขาวไซส์ใหญ่นะครับ
ไซส์ใหญ่สุดเลยวันนี้ ตามด้วยนี่นะคะมะนาวค่ะ ก็เหมือนเราผัดใส่น้ำพริกกะปินั่นแหละค่ะพี่ดุล
ครับ
สตอค่ะ เทไปเลย แล้วก็ปิดท้ายพี่ดุล
อะไรครับ
ใบมะกรูดค่ะ
อ๋อ
น่าทานไหม อ่ะใส่จานพร้อมเสิร์ฟ นี่ค่ะปลาเดี๋ยวเราจะเอามาทำฉู่ฉี่นะคะ ฉู่ฉี่ปลากระพงค่ะเพื่อนๆใช้พริกแกงใต้นะคะ
เดี๋ยวดูก่อน
นี่ค่ะ ฉู่ฉี่ค่ะนี่กำลังเลย
ว้าว
ฉู่ฉี่ปลากระพงแล้วก็ กุ้งผัดสตอกะปิ อ้าวพี่ดุลมาแอบด้อมๆมองๆเลยอยู่ตรงนี้
อันนี้ครับเขา
นี่ข้างหลังแคร่นะคะ
พี่หนากำลังแม่ครัวกำลังทำกุ้งทอด
กุ้งทอดตัวโตค่ะนี่
น่ากินมาก
กุ้งทอดกับปลากระพงทอด นี่ค่ะเมนูวันนี้นะคะเพื่อนๆปลากระพงทอดกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ กุ้งผัดกะปิสตอค่ะเมนูภาคใต้วันนี้นะคะมี2เมนูนี่มี ฉู่ฉี่พริกแกงใต้นะคะปลากระพงที่เราตกมาใหม่ๆเลยแล้วก็ มีไข่เจียวมะระผัดไข่ค่ะน่าทานมากๆเลยค่ะเดี๋ยวไปทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะก็เป็นเมนูที่เราทำกันในวันนี้นะคะมาทานกันที่ธนกรฟาร์มนะคะเมนูวันนี้มีหลากหลายแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ปลากระพงเมนูปลากระพงก็มา
โห เอากินแล้วนะ กินแล้วนะ
ลุย <laughs>
นี่ปลาสดสด
สดๆเลย
ปลาสดสด
อร่อยจังหู้
อืม
มาค่ะมาค่ะ
ปลาสดไหม
ไม่สดแล้วตายแล้ว
สดวันนี้ต้องลงมากินในบ่อแล้วครับ
<laughs>
ไม่กินสตอ
กุ้งไม่กินได้ไหมอ่ะ
ได้เพราะว่าคอเลสเตอรอล
พอดีกินกุ้งทุกวันอยู่แล้วแฟนชื่อกุ้ง
โอ้
เอ้ย ลองชิมฝีมือ แอนสาวใต้หน่อยว่า
ฝีมือแอนสาวใต้ทำอันนี้
เหรอ แล้วนี่สาวไหนทำอ่ะ
อันนี้ก็สาวเชิงเทราค่ะ
อ๋อ แล้ว
อะไร
อืม
อร่อย
เป็นไงคะ
โอเคเลย
สุดยอด
อืม
รสชาติพริกแกงใต้เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
แน่โอเคค่ะ
อืม
โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็ได้ไป ลากปลากระพงไซส์ยักษ์กันอย่างสนุกสนานเลยค่ะแล้วก็วันนี้พี่สถิตฝากนิดนึงค่ะไหนๆก็ จะปิดเทป EP 2 แล้วนะคะจะฝากอะไรเกี่ยวกับธนกรฟาร์มบ้างคะ
ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับธนกรฟาร์มครับปลากระพงหลังทองนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครอยากมันอยากสนุก ไม่อ้วนเราไม่ขายครับที่นี่เราต้องไซส์อ้วนๆเท่านั้นครับผม
ครับ ทีนี้ไซส์ใหญ่แน่นอนการันตี
ครับผม ครับแล้วสำหรับ
ครับผม
ท่านที่จะต้องการสะดวก
สนใจ นี่
เรามีแพ็กเกจนะครับนี่เนื้อสันล้วนๆสันปลานะเนื้อปลาล้วนๆส่วนเนื้อช่วงท้องเราก็จะมีต่างหาก
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นจะบอกถึงแพ็กเกจรายละเอียดเลย
ครับช่วงท้องอาจจะมีป้ายบอก ครับ
คน
สำหรับคนที่ตกแล้วก็จะมาชั่งยังไงคะคิดยังไงคะ
เราก็จะบริการแล่ให้ด้วยเพราะเข้าใจว่าการทำปลายักษ์มันลำบากปลาตัวหนึ่งใช้เวลาเป็นชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ อุปกรณ์มันก็ต้องพร้อมนิดนึง
ครับ
ครับมีต้องคม
ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องพร้อมอ่ะ
อืม
ค่ะ
มันไม่สะดวกกับสังคมเมือง
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่า เราแล่แล้วแพ็กเกจก็คล้ายๆอย่างนี้ครับแต่ว่าเป็นตัวเลย
ค่ะ
สะดวกไปแช่ห้องฟรีซได้เลย
ค่าแรงไม่แพงด้วยค่ะ30 บาทเองค่ะต่อตัว
ครับค่าแล่ 30 บาทครับผม ครับ
เอาครับอันนี้คือเรื่องแล้วรายละเอียดของสมมติเรามาตกที่บ่อเนี่ยเขาคิดยังไงครับ
ค่ะ มีค่าเช่าเวลาไหม
ก็ ไม่มี
ไม่มีด้วยนะคะ
ค่าคันไม่มีถ้าไม่มี
ค่ะ
ครับ
คันมาผมมีคันให้
นี่
ฟรีครับฟรี
อืม ครับ
ฟรีค่ะอยากมาลากปลามันมาได้นะคะ
แล้วเรื่อง ขนาดของปลาถ้าเราซื้อกลับเนี้ยคิดยังไงครับ
ถ้าต่ำกว่า5โลลงมา 3-4 ถึง 5 โลเนี่ย
ค่ะ
120 บาท
ครับผม
ค่ะ
ต่อกิโลนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่า5โลขึ้นไปไซส์7 8 9 130 บาทครับผม
ค่ะ โอ้โห
อืมแล้วก็ค่าแร่
ค่าแร่นี่ต่อตัวจะไซส์ไหนก็30
30 บาท
บาทเหมือน
โอ้โหถือว่าถูกมาก
กันแพ็ค ครับผม
แร่แล้วจะฟรีซสุญญากาศให้ด้วย
ไม่พี่ดูนที่สำคัญนะเมื่อกี้เอาไปทำอาหารนะคะทำฉู่ฉี่ปลากะพงไซยักษ์
ใช่ครับ
เนื้อแน่นมาก
ต้องพริกแกงใต้ด้วยนะโอ้สุดยอดเพิ่งจะเคยกินครั้งแรกเลย
โอ้โหเนื้อ หนูไม่ เนื้อมันอร่อยค่ะเนื้อมันกินอร่อยมากค่ะต้องลองค่ะถ้าอยากจะมาลากปลาใหญ่ๆปลาใหญ่ๆมันๆต้องมาที่นี่แล้วก็รับรองว่าได้ปลาอร่อยๆไปทานด้วยนะคะ
ครับผม
โอเคฝากนิดนึงอีกนิดนึงก่อนจบตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ที่นี่พิกัดนะครับกม.
ค่ะ
42บางนาตลาดซอยตลาดโรงสีบางวัวครับผม
หรือว่า search Google Map มาเลย
ครับ ธนกรฟาร์ม
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่สถิตมากๆเลยนะคะทั้งสนุกทั้งอิ่มโอ้โหได้ทุกรสชาติเลยค่ะมาที่นี่นะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ได้เลยครับผม ครับผม
นี่ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะนี่ อร่อยอร่อยเลยค่ะ ไปเดี๋ยวดูบรรยากาศต่อ